ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูไก่ฟ้านะคะ อันนี้พันธุ์นี้ตัวผู้จะเป็นสีเหลืองตัวเมียก็จะเป็นสีเทาๆนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มไข่นะคะ เราก็จะเอาไปเข้าเครื่องฟักไข่นะคะ เราก็จะเก็บไข่นะคะจะไปใส่ ไข่ไก่ฟ้านะคะเนี่ย เราก็จะไข่วันเว้นวันนะคะ สองใบวันเว้นวัน แล้วเราก็จะเอาไข่ไปเข้าเครื่องฟักนะคะ นี่เป็นเครื่องฟักไข่นะคะ นี่เราก็ทยอยใส่เขาจะไข่2 วัน ครั้ง ครั้งละ2ลูกมี2ตัวนะคะ เราก็จะเก็บไข่ทยอยใส่ไปเหมือนกัน ตรงนี้แหละ ออกมาอีกแล้ว1ตัวนะคะ เตรียมเอาออกไปใส่เตาอบ อันนี้ชุดแรกออกมา3ตัวนะคะ แล้วก็เปิดไฟให้เขา อุ่นนะคะ อันนี้เป็นชุดที่2ออกมา3รุ่นแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดที่2ชุดละ3ตัว ตอนนี้ไก่ฟ้าก็อายุได้2อาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย ก็เริ่มมีหาง ออกมา3ชุด ตอนนี้ก็ได้เกือบ3เดือนแล้วนะคะ ตัวผู้เขาก็จะสีเหลืองๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ สีก็จะเหลือง สีสวยนะคะ ตัวผู้